การตัดสินใจเลือกเข้าร่วมทีมเยาวชนของสโมสรใด ก็ถือเป็นหนึ่งในการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดสำหรับนักเตะดาวรุ่ง และสำหรับเนโกวิลเลียม การตัดสินใจครั้งนั้นยากเป็นพิเศษ เมื่อสโมสรชั้นนำของประเทศต่างแย่งชิงลายเซ็นของเขา เนโกวิลเลียมนะครับอดีตกองหลังลิเวอร์พูลกลายเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ทำผลงานได้โดดเด่นที่สุดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ โดยลงเล่นครบทุกนัดให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในฤดูกาลที่ทีมจากมิดแลนด์แห่งนี้ สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เนโกวิลเลียมและเพื่อนร่วมทีมมีโอกาสที่จะสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเอฟเอคัพสุดสัปดาห์นี้ด้วย หากเขาเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ และชัยชนะในเกมลีกนัดตกค้างกับเบรนท์ฟอร์ดในวันพฤหัสบดีนี้ จะทำให้ฟอเรสต์รั้งอันดับที่ 3 ของตาราง โดยเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ 4 นัด การที่ในกลุ่มเลี่ยมสามารถรักษามาตรฐานในการเล่นระดับสูงได้อย่างสม่ำเสมอ อาจจะไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจสำหรับคนในลิเวอร์พูลที่เคยเห็นพัฒนาการของเขา ดาวเตะทีมชาติเวลส์รายนี้ลงเล่นให้กับหงส์แดงไป 33 นัด และเป็นเจ้าของเหรียญรางวัลชนะเลิศพรีเมียร์ลีกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพและคาโรคัพอย่างภาคภูมิใจในช่วงเวลาที่ค้าแข้งอยู่ในเมอร์ซีไซด์ พรสวรรค์ของวิลเลียมเป็นที่ประจักษ์ตั้งแต่ยังเด็ก ดังจะเห็นได้จากความสนใจอย่างล้นหลามในการเซ็นสัญญากับเขาในระดับเยาวชน ลิเวอร์พูลเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนั้น แต่ในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดกองหลังรายนี้เปิดเผยว่าเขาเกือบที่จะย้ายไป อยู่กับทีมคู่ปรับสำคัญของหงส์แดงแทน นั่นคือแมนยู ผมคิดว่ามันเป็นธรรมชาติของผม ผมจำวันที่ชัดเจนที่ผมคิดว่า โอ้ ผมเก่งพอสมควรเลยนี่นา ไม่ได้ ผมแค่รักการเล่นฟุตบอล และอยากเล่นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ วิลเลียมกล่าวกับเว็บไซต์ของ Nottingham Forest ผมเริ่มไปฝึกซ้อมกับลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตัน และพวกเขาก็เป็น2ทีมที่สนใจในตัวผมมากที่สุด จนกระทั่งอายุ 9 ขวบ ผมถึงเลือกทีมที่จะเซ็นสัญญาด้วย ตอนนั้นผมยังเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย โดยฝึกซ้อมกับทั้งสองทีม ทุกคนในครอบครัวของผมเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดังนั้นทุกคนจึงคิดว่าผมจะเลือกแมนยู แต่ผมกลับเลือกลิเวอร์พูล มันยากที่จะจำเหตุผลที่แน่ชัดได้ แต่ผมคิดว่ามันเป็นเพราะผมรู้สึกสบายใจที่นั่นมากที่สุด และในตอนนั้นมันคือลิเวอร์พูล ในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในแอนฟิลด์ วิลเลียมคุ้นเคยกับการฝึกซ้อมร่วมกับแบ็กซ้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีก ซึ่งแน่นอนว่าช่วยพัฒนาทักษะของเขา ตอนนั้นผมยังเด็กมาก และกำลังเติบโตเป็นนักเตะ ยังคงเรียนรู้สู่เสมอ คุณอาจบอกได้ว่าผมกำลังเล่นกับทีมที่ดีที่สุดในโลก ดังนั้นสำหรับผมมันคือการพยายามเก็บเกี่ยวข้อมูลให้ได้มากที่สุด และเรียนรู้จากเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ และแอนดี้โรเบอร์สัน อาจเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกในฤดูกาลนั้น ดังนั้นผมจึงได้เรียนรู้อะไรมากมาย คริสตันทำนายผลศึกเดือดหงแดงปะทะไก่เดือทองก่อนเกมวันอาทิตย์ที่แอนฟิลด์ ศึกพรีเมียร์ลีกคู่สำคัญระหว่างลิเวอร์พูลและท็อตแนมสเปอร์เตรียมที่จะระเบิดขึ้นในแอนฟิลด์วันอาทิตย์นี้ซึ่งผลการแข่งขันอาจเป็นตัวตัดสินแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีในฤดูกาลนี้หงแดงต้องการเพียงแต้มเดียวจาก 5 นัดที่เหลือในพรีเมียร์ลีกเพื่อการันตีตำแหน่งแชมป์โดยจะทำให้อาร์เซนอลทีมอันดับที่ 2 หมดโอกาสไล่ตามอย่างไรก็ตามทีมของอาร์เนอ สล็อตจะต้องรับมือกับท็อตแนมสเปอร์ที่ฟอร์มไม่สู้ดีนักและมีโอกาสจบฤดูกาลด้วยอันดับต่ำกว่าครึ่งตารางล่าสุดคริสตันกูรูหนังชื่อดังได้ออกมาทำนายผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์ที่แอนฟิลด์ในวันอาทิตย์นี้ โดยคริสตันฟันธงลิเวอร์พูลถล่มสเปอร์ 4-1 คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์ ซัตตันยอมรับว่าลิเวอร์พูลอาจไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่เฉียบคมที่สุดในช่วงหลังแต่เน้นย้ำว่าพวกเขากระหายที่จะคว้าชัยชนะต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองในวันอาทิตย์นี้เมื่อครั้งลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกในปี 2020 แฟนบอลไม่สามารถเฉลิมฉลองได้อย่างเต็มที่เนื่องจากมาตรการควบคุมโรคระบาดโควิด -19 ทำให้การคว้าแชมป์ในครั้งนี้มีความหมายอย่างยิ่งสำหรับพวกเขา นอกจากนี้ท็อตแนมยังมีเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกกับโบโดกลิมในสัปดาห์หน้าด้วยและซัตตันไม่คิดว่าอังเก้ปอสเตโกกูผู้จัดการทีมไก่เดือทองจะส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามก่อนหน้านั้น ซัตตันจึงทำนายว่าลิเวอร์พูลจะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 4-1 และจะมีการเฉลิมฉลอง ที่แอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลต้องการเพียงแต้มเดียวเพื่อการันตีแชมป์และมันจะเกิดขึ้นในเกมกับท็อตแนมในวันอาทิตย์นี้ซัตตันเขียนในคอลัมน์ของ BBC Sport มีข้อโต้แย้งว่าสเปอร์และแมนยูควรจะเล่นเต็มที่ในเกมพรีเมียร์ลีกเหล่านี้เพื่อพยายามหาจังหวะการเล่นที่พวกเขาหายไปตลอดทั้งฤดูกาล และทำให้ทีมเล่นในแบบที่เราทราบว่าพวกเขาสามารถทำได้เพื่อช่วยพวกเขาในเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศ แต่ผมไม่เห็นว่าอังเกปอสเตโกกูกุนซือสเปอร์จะทำเช่นนั้นก่อนที่ทีมของเขาจะเล่นกับโบโดกริมในวันพฤหัสบดีนี้ผมมองว่าเห็นเพียงผลลัพธ์เดียวเท่านั้นลิเวอร์พูลอาจไม่ได้เจ็บคมมากนักในช่วงหลังแต่พวกเขาจะมุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองเป็นครั้งแรกในรอบ 35 ปีพวกเขาไม่สามารถทำเช่นนั้นได้เมื่อครั้งที่พวกเขาคว้าแชมป์ล่าสุดในปี 2020 เนื่องจากมาตรการควบคุมโควิด -19 ในเวลานั้นดังนั้นการทำได้ในครั้งนี้จึงมีความหมายอย่างมากสำหรับพวกเขาผมคาดหวังว่าพวกเขาจะยกระดับการเล่นและเอาชนะสเปอร์ไปได้อย่างขาดลอยเพื่อปิดจ็อบคว้าแชมป์ ความพร้อมของทีมลิเวอร์พูลพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กองหลังลิเวอร์พูลมีลุ้นกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงในเกมพบกับสเปอร์หลังจากหายจากอาการบาดเจ็บโดยแบ็คขวาหงแดงรายนี้ลงมาเป็นตัวสำรองและทำประตูชัยในเกมพบกับเลสเตอร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโจโกเมสกำลังอยู่ช่วงพักฟื้นหลังเข้ารับการผ่าตัดเอ็นหลังหัวเข่าแม้ว่าเขาอาจจะกลับมาได้ลงสนามได้ก่อนสิ้นสุดฤดูกาลขณะเดียวกันสเปอร์ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมสำหรับการเดินทางไปแอนฟิลด์แม้ว่าพวกเขาจะยังคงไม่มีซงฮึงมินกัปตันทีมก็ตาม ก็หน้าแกเดียทองรายนี้จะพลาดลงสนามเป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เท้าขณะที่ราดูรากูชินเป็นผู้เล่นบาดเจ็บระยะยาวปอสเตกูกูกำลังเผชิญกับแรงกดดันที่เพิ่มมากขึ้นในถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมและเริ่มมีข่าวลือเชื่อมโยง ไก่เดือดทองกับผู้จัดการทีมคนอื่นๆมีรายงานมาว่าสเปอร์กำลังพิจารณาอดีตบุคคลสำคัญของลิเวอร์พูล2ราย และอดีตผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันอีก1รายเพื่อเข้ามาแทนที่ปอสเตกูกูในตำแหน่งกุนซือนะครับ น้ำหมีชี้กดดันเกินไปเคลเลอร์เฝ้าเสาให้ผีแดง เท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมนะครับอดีตกองหน้าตีนคมของแมนยูนะฮะ ชี้ว่าเป็นการกดดันจนเกินไปหากเคลเลอร์จะย้ายไปจากลิเวอร์พูลแล้วมาเฝ้าเสาให้กับแมนยู นาตะวันหงแดงถูกหมายว่าจะย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากการมาของจอร์จี้มามาร์คดาชิวิลี ที่จะย้ายมาจากบาเลนเซียซึ่งปกติก็มาเป็นตัวสำรองต่อจากอลิซงเบเกอร์อยู่แล้ว หลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกถูกโยงว่าสนใจมือกาวในวัย 26 ปีรายนี้รวมถึงปีศาจแดงที่ถูกโยงเช่นเดียวกันแต่ทางเชอริงแฮมมองว่ามันจะส่งผลเสียกับทั้งนักเตะและสโมสรเควินเคลเฮอร์ไปแมนยูผมไม่คิดว่ามันจะดีทั้งกับตัวนักเตะหรือสโมสรเชอริงแฮมกล่าวผ่านทางคาสิโนฮอลล์ มันจะสร้างความกดดันให้กับเขาอย่างมหาศาลวิธีเดียวที่มันจะประสบความสำเร็จคือโรเบน อมริมรู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวหรือมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับเขาแต่ถ้ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันจะสร้างความกดดันให้กับเขามากเกินไปนี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 26 เมษายนนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ